เพื่อเป็นการรักษาเอกลักษณ์และภูมิปัญญาในการทอผ้าไหมยกดอกลำพูนเอาไว้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน ร่วมกับสถาบันหม่อนไหมแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และกลุ่มทอผ้าไหมยกดอกลำพูนในพื้นที่ ได้ร่วมกันยื่นเรื่องขึ้นทะเบียนกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา ให้ผ้าไหมยกดอกลำพูน เป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จนต่อมากรมทรัพย์สินทางปัญญา ได้ประกาศให้ผ้าไหมยกดอกลำพูน เป็นผ้าไหมประเภทแรกของโลก ที่ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ในประเทศไทย เมื่อเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากผ่านเกณฑ์สี่ข้อ คือมีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน ความมีเอกลักษณ์ ความมีชื่อเสียง และภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ้าไหมยกดอกลำพูน จึงได้รับการพัฒนาให้มีแนวทางการผลิตที่ได้คุณภาพ มีมาตรฐานเดียวกันทั้งจังหวัด และยกระดับหัตถกรรมผ้าไหมทอมือพื้นเมือง ให้ออกไปสู่สายตาชาวโลก ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ที่ทรงอนุรักษ์ศิลปะการทอผ้าไหมโบราณชนิดนี้เอาไว้ รวมทั้งทรงส่งเสริมให้มีการใช้ผ้าไหมยกดอกลำพูนออกไปอย่างกว้างขวาง
จริงๆถ้าถ้าเรา ผลิตภายในครัวเรือนแล้วการใช้ยังอยู่ในวงจำกัดนะครับการการผลิตก็คงเป็นไปอย่างจำกัดเหมือนกันทีนี้เมื่อมีพระองค์เจ้าช่วยสนับสนุนและส่งเสริมในการใช้ผ้าไหมยกดอกเนี่ยนะครับทำให้ นอกจากคนไทยแล้วนะคนทั่วโลกก็รับรู้ได้นะครับ